น้องรีบมากทุกคนนะ ส่วนผมก็รีบตามน้องทุกคนตอนนี้ผมเหนื่อยมากเลย
พี่เย็นรอด้วยรอล้ม
แต่ผมจะวิ่งไม่ได้เพราะว่าผมเป็นห่วงน้องเหมือนกัน
เฮ้ยไอ้สาวเก็บมาด้วยเก็บมาด้วยน้องพ่อเขาถึงแล้ว
ต้องถอดเท้าทิ้งนะเพราะวิ่งไม่ได้ทุกคนนะ
เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงน้องเลย
นี่ เป็นไรยาย
ไหนเฮ้ยน้องไปไหน
เฮ้ย
ไม่รู้
เฮ้ยไปแล้ว
ยายอยู่ท่านนี้ท่านเป็นไรยาย
เฮ้ย
ท่านเป็นไร
เฮ้ยครับ
ทุกคน
ใครทำท่าน
เฮ้ยครับ เฮ้ย เฮ้ยมันแกหมดแรงมากเลย ไม้เท้าอยู่ข้างไหน
เป็นไงมั่ง
ใครทำท่าน
แล้วผมไม่มีแรงพูดแล้วเพราะผมเดินมาวิ่งมาไกลมาก
ทำไมครับ เหมือนน้องมีสัมผัสได้ว่าท่านไม่สบายท่านป่วยหรือว่าท่านไม่อาการ
ไปกลับบ้านกันทุกคน
ดีใจป่ะต้นไม้
ดีใจครับ
น้องน้ำขวดเนื้อระวังล้ม น้องดีใจมากอะ
รองเท้าก็นำมาให้น้องทุกคนนะ เอามาจากบ้าน
ลองลื่นลองลื่น นี่คือเราแล้วจะไม่ถ่ายนะแต่ว่าก็พอถ่ายสักนิดหนึ่งก็เก็บบรรยากาศนะพอได้รับตัวเรากลับไปที่บ้านกัน
เล็กพี่ใหญ่
ว่า
ผมอยากไปหาท่านฤาษีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันมีอะไรเกิดขึ้นกับท่าน
เป็นไรรู้ว่าเป็นไร
ผมไม่รู้เหมือนกันแต่รีบพาผมไปก่อน
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้เลย
เฮ้ยมาอยู่ว่าน้องรู้สึกไม่ดีแล้วน้องบอกมันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านฤาษี
ทุกคน เฮ้ย น้องสัมผัสได้ว่า
เฮ้ยต้นไม้เราก้อนต้นไม้
เฮ้ยน้องไปไวมากเลยน้องสัมผัสได้แล้วก็
เฮ้ยด้วยใจเย็นใจเย็น
รู้สึกว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นทางฤาษีก็เลยให้ผมกับใหญ่รีบพาไปก่อนแล้วไม่บอกอะไรเลยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่น้องบอกให้รีบไปเพราะว่าน้องกลัวเป็นห่วงทางฤาษีนะ
ต้นไม้เราด้วยใจเย็นลองลื่น
โอ้น้องไวมากทุกคน
ไปพร้อมกันไปพร้อมกันเราด้วย
อย่าจะดูน้องด้วยเดี๋ยวไปพร้อมกันต้นไม้
ต้นไม้รู้เปล่ารู้เปล่าเป็นไรอ่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันแต่รีบพาผมไปก่อน
ทุกคนตอนนี้รู้สึกว่า น้องตกใจแล้วก็รีบมากเลย รีบไปหาท่านฤาษีนะทุกคนนะเพราะว่าน้องกลัวเป็นห่วงท่านฤาษี โอ้โห ยังลงจาก ทำไม่ทันไรเลยน้อง รู้สึกไม่ดีอีกแล้ว ไปโอเคเดี๋ยว ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่านฤาษีนะทุกคนนะไป คนน้องรีบมากทุกคนนะ ส่วนผมก็รีบตามน้องทุกคนตอนนี้ผมเหนื่อยมากเลย
พี่เย็นรอด้วยรอล้ม
แต่ผมจะวิ่งไม่ได้เพราะว่าผมเป็นห่วงน้องเหมือนกัน
เฮ้ยไอ้สาวเก็บมาด้วยเก็บมาด้วยน้องพ่อเขาถึงแล้ว
ต้องถอดเท้าทิ้งนะเพราะวิ่งไม่ได้ทุกคนนะ คนน้องไวมากเลยนะ
โอ้โหน้องวิ่งไวมาก
ให้ตามน้องไป
เหนื่อย
ฮะ
หอบ
ผมก็เหนื่อยเหมือนกันผมขอพักก่อนยอมแพ้ทุกคน
แค่
น้องไวมาก
วิ่งเร็วมาก วิ่งลงจากเขาท่าคนป่าแล้วก็ลงมาตรงนี้แล้วขึ้นมาที่น้ำตกล้างเนี่ยทุกคนนะ
เพราะว่าระยะถ้ำกับระยะที่ท่านฤาษีอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ใกล้ๆกันคนมันไกลมาก
คือเราปิดกล้องมันช่วงเพราะว่าเรากลัวจะแบตจะหมดแล้วก็เรารีบจัดเลยทุกคนนะต้องปิดกล้องก่อนทุกคน ต้นไม้
ไปแล้วคนไวมาก น้อยอย่าตามไปก่อนนะผมขอนั่งพักสักครู่หนึ่งเพราะว่า ผมโคตรหอบเลยผมถือกล้องให้ทุกคนนะ ไปพี่ๆลุยกันต่อ วิ่งไม่ไหว ผมวิ่งไม่ไหวแล้วทุกคนนะผมขออนุญาตเดินนะ
ไม่
ยายน้องล่ะ
นี่ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ฮะ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
น้องไปยัง
โอ้ เร็วมาก ไปเอาวงเยอะ
ไหน <coughs>
เอาเร็วเร็ว
ตามน้องไปเร็ว
ระวังตกบนเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงน้องเลย
พูดน้องพูดว่าท่านท่านท่านนะใครทำท่าน ให้ตามน้องไป
ท่านเป็นไร
เฮ้ย
ใครทำท่าน
นี่ เป็นไรยาย
ไหนนี่น้องไปไหน
เฮ้ย
ไม่รู้
นี่ไปแล้ว
ยายอยู่ท่านนี่ท่านเป็นไรยาย
นี่
ท่านเป็นไร
นี่สิครับ
ทุกคน
ใครทำท่าน
นี่สิครับ นี่สิ เฮ้ยมันแกหมดแรงมากเลย ไม้เท้าอยู่ข้างไหน
เป็นไงมั่ง
ใครทำท่าน
แล้วผมไม่มีแรงพูดแล้วเพราะผมเดินมาวิ่งมาไกลมาก
ทำไมครับ เหมือนน้องมีสัมผัสได้ว่าท่านไม่สบายท่านป่วยหรือว่าท่านไม่อาการไม่ดีน้องสัมผัสได้เลยอ่ะ
ต้องสมิง
ฮะ
อืม
สมิง
สมิงเหรอเฮ้ยเล็กสมิงหายไปไหนวะ
อืม มันหลุดแล้วมันทำร้ายข้า
มีคนมาช่วยบ้างเหรอท่าน
ใช่มันลอยลำ
อาจารย์มันเหรอ
ไม่
เฮ้ยอาจารย์สมิงมาช่วยมันเลย
ที่เราเจอปะ ที่ไปเจอที่กบดานปะ
ใช่ไอคนที่ <coughs> ที่กบดานเหมือนมันที่เราเจอ
ที่มันถือมีดหนึ่งใบแล้วก็ไล่ลามบนห้างเราด้วย
ใช่ ที่เราเจอมาทำพิธีโยบันเหมือนกับทำพิธีแบบว่า ปลุกอาคมตัวเองหรือเปล่า
ทุกคนถ้าพี่ FC ได้ดูคลิปผมอ่ะ จะเจอว่า ไอตัวเนี้ยมันอยู่ที่ห้างผมอ่ะ
ท่านครับ เฮ้ย
มันมายึดห้างผมนะ
ท่านโดนรอบที่สองครั้งก่อนโดนไอ้สมิงแก่เล่นงานนะทุกคน เหมือนว่า
ยาย
ท่านเป็นเป้าหมายของมันนะเหมือนท่านแบบ เหมือนอาคมท่านอะไม่สามารถสู้กับพวนสองสามตัวได้ไง
ตอนเนี้ยเรื่องสมิงอ่ะแต่ค่อยไปจัดการที่หลังตอนเนี้ยมึงอุ้มก่อนอุ้มท่านอ่ะดีๆแล้วก็ไปไว้ข้างในก่อนร้อน ค่อยๆอุ้มนะ
ข้างบนมันสูงเลยท่านนั่งไม่ได้
ฮะไม่ใช่เข้าไปร่มก่อนไปร่มได้ไหม
ไม่เป็นไร
มันเยอะดิเขาล้มไปก่อนมั้งเขาล้มไปก่อนได้ปะ
เหรอ ตรงนี้มันไม่เอาตรงนี้มันมีแบบน้ำแฉะ
อย่าเพิ่งทำอะไรท่านเราไม่รู้ตรงไหนท่านอาจจะหักหรือเปล่า
ๆโอเค
อย่าเพิ่งทำอะไรเลย
ถามว่าตรงไหนเจ็บหรือเปล่าตรงมือตรงแขนตรงขา
ตรงไหนปวดไหมครับท่าน
ช้ำในเหรอ
อ๋อท่านที่เราแค่เจ็บข้างในแบบว่ามันช้ำเออการมันช้ำในอ่ะ ท่านอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกท่าน
ท่านอย่าเพิ่งลุกท่าน
ท่านอย่าเพิ่งลุกครับนั่งก่อนนอนก่อน
ไม่ต้องรีบลุกบอกท่านนั่งก่อนนั่งก่อน
ไอ้แกตกแป๊บนึงเดี๋ยวตกแล้วเดี๋ยวล้มละต้นไม้ มีวิธีรักษาอาจารย์ปะ รักษาท่านมันสี่ปะ เอาท่านนั่งไม่ได้อย่างนี้หรือว่าไง
ต้องให้ท่านนอน
ให้ท่านนอนเฉยๆก่อนนะ
เจ้าเตือนแล้ว
ได้แต่ผมไม่ค่อยท่านลงอาคมนะเดี๋ยว อาการท่านตอนนี้ท่านมาก่อนครับท่าน โอ้ยเล็ก
ก็ต้องให้ท่านนั่งเฉยๆก่อนอย่าเพิ่งขยับตัวมากกลัวจะช้ำในหรือว่าอะไรหักข้างในหรือเปล่า
น้องต้นไม้ ทำพิธี ให้ท่านเสียแบบว่า เหมือนกับ ฟื้นฟูร่างกายท่านอะทำได้ไหม
ทำได้
หิวนะ
ดีๆนะดีๆนะ ตอนนี้ท่านฤาษีกับน้องต้นไม้กำลัง
สื่อกระแสจิตกันอยู่ทุกคนนะขอลงก่อนนะทุกคน
ส่ง
ลงมาก่อนนะ
เขาเรียกว่าอะไร วิชาอาคมหรือว่า
เดี๋ยวแบบ
มาใช้วิชานี้เป็นของข้า
พลังงานแบบ ช่วยให้ ท่านฤาษีดีขึ้นนะ
ทุกคนดูกัน
ทำได้นะ ต้องพยายามตั้งใจทำนะ
มันจะไม่ให้เร็ววันเร็วคืนทุกคนอ๋อต้องเงียบๆไปต้องเงียบๆอย่าเสียงดัง
ไงดูเหมือนน้องใช้แรงเยอะว่ะน้องดูเหนื่อยนะ
ใช่ดูดิเกรงน่าดูเลยอะคืออย่างว่าของเนี้ยมันเราไม่เป็นเองไม่รู้หรอก ต้องให้คนที่แบบสัมผัสได้จริงๆถึงรู้
ทุกคนให้กำลังใจน้องนะ
เนี่ย เราต้องคนช่วยอะไรไม่ได้เลยนอกจากดูอยู่ห่างๆแล้วก็ให้เป็นกำลังใจให้น้อง ต้องขยับติดมือแล้วเลย นี่ก็พักตรงนี้ทุกคนเมื่อกี้เราปิดกล้องไปแล้วกันใช้เวลาทำนานมาก เฮ้ย เฮ้ย
ทำยังไง
เหมือนท่านจะเอาของเสียออกเลยไม่รู้นะนี่เดานะทุกคน เราก็ยังไม่หยุดทำพิธีนะยังทำอยู่
ทุกคนภาวนาน้องทำได้นะ ผมเชื่อว่าน้องเก่ง
เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลยพี่ มันความร้อนออกจากตัวเลยนะมันพวกความร้อนอะ
ท่านรู้สึกดีขึ้นไหม
เฮ้ย เป็นดีแล้วขอบใจมากท่านผมช่วยพยุงท่านใจเย็นใจเย็นให้น้องช่วยพยุงท่าน
รอบยังไงยายไปนั่งเข้าไปทางไปนั่งในร่มก่อนไหม
ท่านไปนั่งข้างในที่โรงไหวไหมครับ ไม่เท้าท่านครับคุณไม่เท้า นี่ครับ
พวกผมตกใจแทบแย่ทุกคนนะที่น้องต้นไม้
ดูนะพยุงน้องพยุงข้าวไว้นะผมน้องพยุงท่านไม่เสียไป
พาวิ่งมาเพราะว่ารู้สึกว่าท่านสี่กำลังเจ็บอยู่น้องสื่อสารได้น้องสัมผัสได้
น้องเลย
ก็เลยวิ่งตามน้องมาทุกคนนะ
คือน้องวิ่งไม่ห่วงชีวิตทุกคนนะ น้องต้นไม้วิ่งไม่ห่วงชีวิตตัวเองเลยรองเท้าก็ทิ้งหมดเพื่อเข้าดูร่างกายฤาษี
นั่งข้างล่างก่อนได้น้องต้นไม้เดี๋ยวท่านสี่ ตกมาข้างล่างอีก
ข้างในเย็นกว่าไงข้างนอกมันร้อน
ต้องบอกว่าท่านช่วยมาเยอะแล้วไม่แปลกถ้าท่านจะ โดนไอ้เส้นหนึ่งเล่นงานบ้างเพราะว่ามันคงจะโกรธแค้นท่านอาจารย์มาก
เพราะว่า ไม่ได้มีอาคมให้คนเยอะทุกคน พวกสมิงอาคมมัน ร้ายแรงมากทุกคนบอกตรง
แล้วก็ไอ้หมอผีนะ
ต้นไม้นั่งดูท่านที่สี่ก่อนนะ ทุกคน เอางี้ไหม คืนนี้เรามาเฝ้าท่านที่สี่ก่อนเลย เนี่ยเดี๋ยวเราอยู่ยาวตัวเนี้ยอยู่ยาวเลย
ได้
อยู่ดูแลท่านที่สี่ทุกคนเพราะเราไม่รู้ว่าไอ้3-4ตัวนั้นมันจะกลับมาหรือเปล่าไอ้พวกสัตว์เดรัจฉานทุกคน
ท่านดีขึ้นยัง
เมื่อกี้ท่านก็ทักนะว่า มีดเจ้า
ใช่ตั้งแต่วันที่ห้างแล้วจำได้ปะไปที่ห้างอ่ะ
อาคมเสื่อมแล้ว ไม่ใช่แล้วก็อันนี้ไอ้ที่ไปแทงปอบอะ
น่าจะเป็นจังหวะที่ไอ้ปอบขึ้นแบบขึ้นมาเหยียบหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไปข้อมือพัดถุงเขา
ท่านจะรอท่านดีขึ้นก่อนค่อยปลุกเสกไหมพกป้องกันตัวดีกว่า ท่านก็ยังแบบว่ายังไม่100%ทุกคนยังมีอาการเพลียๆแต่ว่าเหมือนเมื่อกี้จะเอาอ้วกของเสี่ยวมาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจทุกคน
เรามองไม่เห็นหรอกเป็นไสยศาสตร์
ต้นไม้ คิดว่าท่านอาการหนักไหม
อาการหนักแต่ท่านน่าจะดีขึ้นแน่
เมื่อกี้แบบนับถือใจน้องมากนะ
แล้วก็
วิ่งออกมาแบบไม่คิดชีวิตตัวเองเลยทุกคนนะ
คือแบบตั้งใจมาหา ท่านอาจารย์ฤาษี ไว้ให้ไวที่สุดอะ
เราก็แบบเข้ามาถึงเราทำอะไรไม่ได้นอกจากอยู่แบบดูน้องทำพิธีของน้องเองนะ
คน
ไปเซเว่นรอบๆดิมีอะไรผิดปกติแถวนี้ปะ
โอเคเดี๋ยวขอไปดูข้างบนก่อนนะ
ดูรอบๆ เออข้างบนนี้ไปดูดิ ไปขึ้นไปดู เพื่อความปลอดภัยดูกูช่วยเจ้าต้นไม้คนนี้ก่อน มีอะไรบ้าง
เดี๋ยวผมดูข้างบนก่อนทุกคนนะ
เหมือนซุ่มมองอยู่ ไม่มีตะโกนบอกนะ
โอเค
ต้นไม้อยู่ท่านที่สี่ที่ก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวพี่กับพี่เล็กจะกลับไปเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนให้นะ
โอเคครับ
แล้วก็
ของกินด้วย
เราจะเอาของกินไหมกินด้วยเดี๋ยวคืนนี้เราอยู่ฟังท่านที่สี่กันแล้วก็อาจจะนอนพักที่นี่เลยนะ
ใช่
แล้วก็เอาเต็นท์มานะเล็กนะ
อืม
กางตรงนี้เลยนะโอเคป่ะแล้วก็เอาเทียนอะไรไหมพร้อม
ใช่
เทียนมาแล้วก็จะเอา ยาบางอย่างที่สามารถช่วยท่านได้ยาพารา ท่านกิน ไม่รู้ท่านจะเอาไม่เอาแต่ว่าเราเตรียมไว้ก่อนเผื่อกลางคืนเผื่อเกิดอาการแบบแปลกๆหรือว่าใครไม่สบายอย่างเงี้ย
ใช่
เราพกไว้ก่อนยาพาราเดี๋ยวคืนนี้เรามาที่นี่กันทุกคน เรามาเฝ้าท่านที่สี่แล้วก็เอาของกินมากินที่นี่มาพักแรมนี่เลย อยู่หลายคนดีกว่าเพราะวันนี้ท่านที่สี่ไม่ปลอดภัยทุกคนนะ กลายเป็นเป้านิ่งให้พวกไอ้สมิงมันเล่นงานได้เพราะว่า มันมีอาคมมันสามารถมองเห็นท่านได้โดยที่ท่านพรางตัวก็จริง เรามองไม่เห็นแต่พวกมีอาคมด้วยกันอาจจะมองเห็นทุกคน โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงกลับไปเตรียมของเลย กลับมานอนกันที่สี่กันมานอนที่นี่เฝ้าเลยไม่รู้มันจะออกมาเปล่า แล้วจะให้น้องต้นไม้ปลุกเสกนี่ด้วย น้องก็ทำได้อยู่ทำแทนท่านที่สี่ไปก่อนเพื่อจะให้น้องมาถาม อาคมจากคาถาจากท่านเอาแล้วก็ปลุกเสกให้เราทุกคนนะ
เออ
คือวิ่งมาคือใจหายแวบทุกคนนะใจหายใจคว่ำเลยคือแบบตั้งแต่น้องหันมาแบบว่า พี่เล็กพี่ใหญ่ รีบพาผมไปหาท่านฤาษีทีคือ
หน้าน้องแบบว่าเสียเลยอะ
ที่น่าเสียเราก็น่าเสียตามทุกคนเราเป็นห่วงท่านฤาษีเพราะว่าเราเอาภาระมาให้ท่านไง เอาไอ้สมิงมาให้ท่านจัดการให้แต่ว่ากลับเกิดเรื่องแบบนี้เรารู้สึกผิดมากทุกคน น้องไม้ ท่านหลับไปเหรอ ท่านหลับเหรอ
ใช่ท่านหลับ
เล็กท่านหลับอยู่เลยท่านหลับเหมือนท่านแบบ
มันเพลียแล้วก็แบบกำลังระบมอยู่
น่าเพลียน่าจะ การน่าจะ ใช้แรงพลังงานเยอะ ต้นไม้นั่งเฝ้าท่านก่อนนะหรือว่าเล็กกลับคนเดียวพอ
ได้
แต่ผมอยู่นี่กับต้นไม้เนี่ยเพราะว่าปลอดภัยเผื่อไอ้พวกมันออกมาจะให้ผมกับต้นไม้อยู่ช่วยท่านฤาษีได้ไง โอเคเอาเลย
โอเค
ได้ไหม
ได้
ทุกคนตอนนี้เราสองคน ก็นั่งทิ้งระยะห่างพอสมควรเพราะว่าไม่อยากจะคุยให้ท่านฤาษีได้ยินเดี๋ยวจะรบกวนการพักผ่อนท่านนะ
แล้วตอนนี้ก็จะเป็นน้องต้นไม้ที่อยู่กับท่านคนเดียวเพราะว่าข้างในอ่ะมันแน่นแล้วก็อีกอย่างคือท่านกำลัง
ซึ่ง
เก็บพักผ่อนแล้วก็เก็บแรงนะคนนะ
กำลังฟื้นฟูตัวเองอ่ะกำลังฟื้นฟูตัวเองแล้วก็ตอนเนี้ย <coughs> เหมือนท่านจะเริ่มขยับตัวทุกคนนะเฮ้ยเสียงอะไรวะ วิบากเหรอ
รถขึ้นเขา
แอนดูโร ตอนนี้คือท่านกำลังพักผ่อน แล้วก็เหมือนจะเริ่มขยับตัวบ้างเล็กน้อยแต่ว่าก็ไม่ว่าจะมีแรงเยอะขนาดนั้นทุกคนนะเหมือนใช้พลังงานไปเยอะทุกคน
โอเค ยาดา
เดี๋ยว กลับไปผมจะให้เล็กอะกลับไปเอาของที่บ้านนะครับเสื้อผ้าต้นไม้แล้วก็เอาพวกของกินเอาเต็นท์มาทุกคนนะ มากางตรงนี้เลยทุกคนมานอนเฝ้าท่านฤาษีเพื่อเรา สบายใจไง ถ้าไม่มาเรานอนไม่หลับแน่แล้วก็น้องก็คงจะเป็นห่วงแน่ เชื่อไหม ถ้าผมจะบอกให้น้องกลับไปกับผมอะน้องไม่กลับหรอก น้องต้องอยู่กับท่านฤาษีแน่ใช่ป่ะเพราะว่าตอนที่น้องขอความช่วยเหลือจากท่านฤาษีอะท่านฤาษีช่วยน้องนะเมื่อน้องแบบสำนึกบุญคุณทุกคนผมว่าน้องไม่กลับแน่ทุกคนนะ น้องอยู่กับท่านแน่เราต้องกลับไปเองถ้าเรากลับอะ
แล้วก็ช่วงที่เรามาฝากกับน้องน้องอยู่กับท่านฤาษีอ่ะน้องก็มีความผูกพัน แล้วก็มีความแบบ เห็นใจซึ่งกันและกันท่านฤาษีสอนให้เห็นใจแล้วก็ให้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ร่วมกัน
มีความเมตตาน้องมีความเมตตาทุกคน ตอนนี้น้องกำลังนั่งดูอาการท่านอยู่นะแล้วก็น้องก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ท่านกลับมาปกติทุกคน ท่านแต่ผมได้ยินท่านบอก กับน้องคุยกับน้องว่าท่านอะภายนอกไม่ค่อยเจ็บอะไรแต่ภายในมันจะมีแบบการใช้พลังงานหรือการโดนของจากพวกไอ้สมิงแก่สมิงพาหรือว่าไอ้พวกคนเล่นของที่มัน
ต้องบอก
เล่นใส่อะ
สู้กันด้วยวิชาอาคม มากกว่า เสียงรถดังมากเลย
ป่าคาราเฟ่
รถเขาขึ้นเขาดังมากทุกคน
เออทุกคนดังมากใช่ใช่ใช่ แต่ว่าตรงเนี้ยมันทิ้งจากป่า ได้ยินไหม อย่างว่าคนเขามาเที่ยวป่าแล้วก็อีกอย่างมันเป็นน้ำตกร้างไงซึ่งมันไม่มีการเหมือนแบบพวกชาวบ้านไม่อยู่ละแวกนี้ใช่ป่ะเขาเลยสามารถใช้เสียงนี้ได้ไง
พี่ครับตอนนี้คือเรากังวลมากนะ
กลับไปแล้วหรือว่าสมมติถ้าเรากลับไปโดยที่ให้ท่านฤาษีอยู่คนเดียวผมคิดในใจนะมันเป็นเรื่องที่แย่มากเลย อาจจะเกิดอะไรขึ้นที่แบบมากกว่านี้โดยที่เราไม่สามารถรับรู้ได้แต่ว่าน้องต้นไม้สามารถมันท่านส่งกระแสจิตมาให้น้องรู้หรือเปล่าว่าแบบ ชีพจรท่านแบบอ่อนเงี้ยน้องก็สัมผัสได้เงี้ย
รู้สึกได้จริงๆนะเพราะว่า น้องมีพอมีวิชาติดตัวไง เหนื่อยเลยอะทุกคนวิ่งจากถ้ำลงมาที่ท่านฤาษีเนี่ยไกลอยู่นะ
ขอดูท่านได้ไหมนะดูตากล้องก่อนนะ
เบาๆนะท่านกำลังหลับอยู่ อากาศร้อนมาก ช่วงที่ หน้าร้อนยิ่งจะเข้าเมษายนนี้ร้อนมากทุกคนนะ
กูบอกน้องต้นไม้แล้วว่าเดี๋ยวให้มึงไปเอาของแล้วก็กูว่าน้องต้นไม้เฝ้าท่านฤาษีที่นี่ น้องไปเอาของที่ให้มึงไปเอาของที่บ้านคนเดียว ไปได้ใช่ป่ะอ๋อมีได้คมไหมพกติดตัวไป แล้วก็มีอะไรก็ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ส่งโทรมากัน เหมือนท่านอาการก็เริ่มดีขึ้นละ เริ่มจะขยับตัวได้แล้วแต่ว่ายังไม่ทรงตัวยังไม่ดีเท่าไหร่ทุกคน โอเคพี่ เดี๋ยวสองคนขอ <coughs> ปิดคลิปนี้ก่อนทุกคนนะซึ่งวันนี้ก็มีทั้งข่าวดีข่าวร้ายคู่กันไปทุกคนนะข่าวดีคือเราได้ตัวน้องกลับมาจากถ้ำเราไป รับตัวน้องมาจากถ้ำนะ ก็คือผ่านไปด้วยดีรับเรื่องดีนะแต่ว่าข่าวร้ายคือ น้องกลับต้องมาเจอท่านฤาษีเจ็บตัวทุกคนนะโอเคฝากพี่ช่วยเป็นกำลังใจเดี๋ยวกลับไปเอาของทุกคนนะ
ไปก่อน
เป็นกำลังใจเราทีนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราไปเรื่อยๆทุกคนนะก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V2 ทุกคนนะ โอเค ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปจนจบทุกคนเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าทุกคนเราคืนนี้เรามานอนท่านที่สี่เราจะถ่ายให้พี่ FC ทุกคนได้ดูอีกทุกคนนะมาดูพร้อมกันแล้วก็มาดูว่าจะมีไอ้พวกสมิงแก่สมิงพระกล้าโผล่หน้าโผล่หัวออกมาหรือเปล่า คืนนี้ผมสู้เต็มที่ถ้ามันมาทุกคนนะผมไม่ยอมแน่ถ้ามันมาถึงถิ่นท่านฤๅษีแล้วอะโอเคทุกคน ไปทุกคนขอเตรียมของก่อนนะทุกคนนะ